ไปแลกกิจกรรมดีๆค่ะการอบรมนักจัดการอาสาค่ะซึ่งศูนย์อาสาสมัครมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ค่ะเขาจัดการอบรมเชิงปฏิบัติการนักจัดการอาสาสมัครเดินหน้างานอาสาช่วยเหลือสังคมค่ะ นี่เป็นบรรยากาศที่ห้องซี่ตรังอาคารอาคารกิจกรรมนักศึกษามหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์วิทยาเขตหาดใหญ่นะคะผู้ช่วยศาสตราจารย์สุพจน์โกวิทยาเทปรึกษารองอธิการบดีฝ่ายพัฒนานักศึกษาและกสิทธิ์เก่าสัมพันธ์เป็นประธานเปิดจัดการอบรมเชิงปฏิบัติการนักจัดการอาสาสมัคร Volunteer Management นะคะเป็นการอบรมเชิงปฏิบัติการนักจัดการอาสาสมัครจัดการอาสาสมัครอย่างทรงคุณค่าและมีความสุขโดยมีอาจารย์บุคลากรของมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์วิทยาเขตต่างๆรวมถึงผู้บริหารครูบุคลากรจากโรงเรียนในพื้นที่ที่เข้าร่วมเพื่อรวมกันแลกเปลี่ยนเรียนรู้แนวคิดการพัฒนาทักษะด้านการจัดการอาสาสมัครอย่างเป็นระบบทั้งนี้ค่ะก็เพื่อให้กลุ่มอาสาสมัครบัณฑิตอาสานักเรียนนักศึกษาที่เข้ามาเป็นอาสาจะต้องทำงานด้วยความเต็มใจมีความสุขและก็สามารถทำงานได้อย่างต่อเนื่องค่ะ
ค่ะ ดรนฤทธิ์ ดวงสุวรรณผู้อำนวยการศูนย์อาสาสมัครมอโอก็ได้บอกนะว่า มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ค่ะมีวัฒนธรรมที่สำคัญก็คือประโยชน์ของเพื่อนมนุษย์เนี่ยเป็นกิจที่หนึ่งซึ่งศูนย์อาสาสมัครก็ถือเป็นหน่วยงานหนึ่งที่มุ่งสนับสนุนส่งเสริมการทำงานจิตอาสาเพื่อสังคมขับเคลื่อนการทำงานกับชุมชนโดยโอกาสผ่านงานบัณฑิตอาสาโดยรับนักศึกษาที่เรียนจบแล้วเข้าไปทำงานกับชุมชนในระยะเวลาสิบเดือนถึงหนึ่งปีนะคะเพื่อเป็นจุดเชื่อมโยงการประสานงานระหว่างมหาวิทยาลัยอาจารย์นักวิจัยนักศึกษาลงไปสู่ชุมชนทำให้เกิดเป็นกิจกรรมจิตอาสามากมายทั้งการทำงานช่วงภัยพิบัติช่วยเหลือด้านสังคมการรับบริจาคการพัฒนาพื้นที่ชุมชนและก็การจัดกิจกรรมสร้างแรงบันดาลใจรวมถึงยังเปิดการเรียนการสอนวิชาพัฒนาผู้นำนักศึกษาโดยแต่ละปีค่ะก็มีนักศึกษาเนี่ยสนใจลงเรียนปีละประมาณ หนึ่งพัน คนเลยนะคะนอกจากนี้ค่ะก็มีการทำงานเชื่อมโยงกับอาสาสมัครในระดับอาเซียนและก็นานาชาติด้วยในการตอบสนองนโยบายมหาวิทยาลัยเพื่อชุมชนเพื่อสังคมซึ่งการอบรมหนนี้ค่ะก็เพื่อต้องการให้การทำงานด้านอาสาสมัครเนี่ยนะมีการพัฒนาและก็เกิดความต่อเนื่องมากยิ่งขึ้นสู่ระดับสากลค่ะ
ตลอดระยะเวลาเนี่ยต่อเนื่องนะครับ แล้วก็คิดว่าผลก็เป็นน่าเป็นที่น่าพอใจนะครับ ก็เรียกว่าทำให้ เรามีกิจกรรมด้านอาสาสมัครเนี่ยมีลักษณะที่โดดเด่นที่สำคัญ แล้วก็เราก็จะเป็นตัวเชื่อมโยงประสานงานงานอาสาสมัครในระดับภาคใต้ด้วยผ่านกระทรวงพัฒนาสังคมนะครับ ซึ่งอันนี้ก็ก็ดำเนินการอยู่ รวมถึงการเปิด การเรียนการเรียนการสอนด้วยนะครับ วิชาพัฒนาผู้นำนักศึกษาอย่างเงี้ยนะครับ ก็นักศึกษาก็จะมาลงทะเบียน ปีหนึ่งประมาณพันกว่าคนนะครับ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือจัดการอบรมพิเศษสำหรับนักเรียนมัธยมอะไรต่างๆเนี่ยนะครับ อันนี้ก็เป็นการตอบสนองกับการพัฒนาสังคมของมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ครับ